สวัสดีครับ ผมโจมาด้ามหาราชจันทบุรีนะครับ วันนี้จะพามาชมรถใหม่นะครับ ของตัวรุ่นใหม่เลยจะเป็นของตัวรุ่น Carbon Edition ที่จะมาพามามาดูวันนี้จะเป็นตัวรุ่น Mazda สามนะครับ มาดูว่ามันมีอะไรใหม่เพิ่มเติมแล้วก็เสริมความดุยังไงบ้างนะครับ เชิญเลย ของตัว Mazda สามหน้าตาตามนี้เลยครับ ที่ยังคงได้เหมือนเดิมก็คือในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daytime นะครับ เป็น แอล อี ดี เช่นกัน ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันเลยนะครับ สังเกตด้านหน้าก็คือว่าจะได้เกี่ยวกับของตัว Signature นะครับ เป็นสีดำทำให้ของตัวรถดูดุมากขึ้น ที่เพิ่มเติมสำหรับของตัวรุ่น Carbon Edition สำหรับของตัวล้อนะครับ ล้อยังคงเป็น สิบแปด นิ้วเช่นเดิมนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนในส่วนของสีนะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับทำให้ของตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้น ดูดันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลยที่เห็นก็คือจะเป็นของตัวหูกระจกด้านข้างนะครับ ก็จะฝาครอบจะเป็นสีดำเพิ่มเติมเช่นกันนะครับ พิเศษจะอยู่ทางด้านในทางนี้เลยครับ ด้านในตรงนี้เราจะติดตั้งเป็นตัวเบาะแดงนะครับ เป็นเบาะสีแดงทั้งคันเลยนะครับทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านในนะครับก็จะตกแต่งด้วยการเดินด้ายสีแดงด้วยเช่นกันนะครับ ตัวรถยังคงมีเกี่ยวกับออปชันให้เหมือนเดิมครับ ในส่วนของตัวลำโพง Bose นะครับ มีให้ด้วยกัน สิบสอง ตำแหน่งเลย ซันรูฟก็มีนะครับ เพิ่มความสปอร์ตเพิ่มเติมด้วยนะครับ ของท้ายที่มีให้เลือกก็ยังคงเหมือนเดิมครับ มีท้าย Fastback ห้า ประตูแบบนี้เป็นทรงสปอร์ต กับของตัวท้ายซีดานสี่ประตู ซึ่งเป็นท้ายเก๋งสำหรับตัวรุ่น Carbon Edition ก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับ สีที่มีให้เลือกสำหรับของตัวรุ่นพิเศษนี้ก็จะมีสีเทาแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็นสีเทา Machine Grey ครับ แล้วก็จะมีสีเทานมก็คือสี Poly Metal Grey มีให้เลือกสีพิเศษอยู่ที่ สอง สีนี้เท่านั้นนะครับ โอเค ด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นท้ายทรงสปอร์ตนะครับ โอเคครับสำหรับของตัวรุ่น Mazda Carbon Edition นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลายรุ่นย่อยให้ลูกค้าเลือกเช่นกันนะครับ ก็จะมีทั้งของตัว Mazda สอง ครับ มีให้เลือกทั้งของตัวรุ่นซีดานและตัวรุ่น Hatchback เช่นกัน ถัดไปจะเป็นตัวรุ่น ซี เอ็กซ์ สาม Mazda สาม ครับ แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีโปรโมชั่นความคุ้มครองต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับเดือนนี้ค่อนข้างมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีความคุ้มค่านะครับ หลังจากที่ลูกค้าออกรถไปแล้ว ในการเข้าเช็คระยะต่างๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ ความคุ้มครองต่างๆ ก็ครบยาวถึง ห้า ปีนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรุ่นไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่โชว์รูมมาด้ามหาราชจันทบุรีนะครับ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากเข้ามาลองทดลองขับ สามารถติดต่อและเข้ามาทดลองขับก่อนตัดสินใจได้เลยนะครับ วันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ